สวัสดีครับนักเรียนทุกคน同学们大家好วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับเราจะไม่เรียนเนื้อหาใหม่นะครับวันนี้เรามาทบทวน เริ่มต้นจากบทที่ 6 ถึงบทที่ 8 นะครับ แล้วทุกคนดูหน้าจอนะครับอ่านตาม老师นะครับโอเคเรามาทบทวนบทที่ 6ก่อนนะครับ第六课这块橡皮多少钱ทุกคนอ่านตาม老师นะครับ第六课这块橡皮多少钱แปลว่าอะไรทุกคนจำได้ไหมยางลบก้อนนี้ราคาเท่าไหร่ใช่ไหม橡皮แปลว่าอะไร橡皮ยางลบนะครับ多少钱แปลว่า ราคาเท่าไหร่ใช่ถูกต้องนะครับ ยางลบก้อนนี้ราคาเท่าไหร่ โอเคเรามาดูคำศัพท์นะครับ คำศัพท์ของบทที่ 6เป็นเงินใช่ไหมจำนวนเงินเรามาดูนะครับ100หยวนอ่านว่า一百块一百块ต่อไปนะครับ50หยวนอ่านว่า50块50块แล้วต่อไป20หยวนอ่านว่า20块ใช่ไหม20块แล้วต่อไป10หยวนทุกคนอ่านให้เราชื่อ10块ต่อไป5หยวน5块ใช่ไหมต่อไป1หยวน1块นะครับต่อไป5毛อ่านว่า5毛ต่อไป คำต่อไป一毛โอเคคำต่อไปนะครับเงินหยวนอ่านว่า人民币ต่อไปนะครับ บาทไทยอ่านว่าไทจูใช่ไหมแล้วต่อไปเงินอ่านว่า钱钱โอเคแล้วทุกคน จำได้หรือยังเรามาดูบทสนทนานะครับ บทสนทนาประโยคที่ 1熊猫橡皮真可爱ทุกคนอ่านตาม老师熊猫橡皮真可爱熊猫橡皮คืออะไร ยางลบหมีแพนด้าใช่ไหม真可爱แปลว่า น่ารักจังถูกต้องนะครับแล้วต่อไปประโยคที่สอง请问一块橡皮多少钱请问一块橡皮多少钱请问แปลว่าอะไร แปลว่าขอถามหน่อยขอถามหน่อย一块橡皮多少钱ยางลบก้อนหนึ่งราคาเท่าไหร่ใช่ไหม多少钱ราคาเท่าไหร่โอเคแล้วทุกคนตอบ老师2.5元อ่านว่ายังไง เราว่า2หยวน5เหมา อ่านว่า2块5ใช่ไหม2块5โอเคแล้วต่อไปนะครับ ประโยคที่หนึ่ง这支笔多少钱这支笔多少钱笔แปลว่าอะไรทุกคน笔แปลว่า ปากกานะครับ เขาถามว่าปากกาด้ามนี้ราคาเท่าไหร่ เอาต่อไปนะครับทุกคนอ่านราคาให้เราซื้อ250หยวน อ่านว่า250块โอเค250块นะครับ ต่อไปนะครับเขาบอกว่า真贵呀ทุกคนจำได้ไหม真贵啊แปลว่าอะไร แพงจังเลยใช่ไหมคำว่า贵贵แปลว่า แพงถูกต้องนะครับ贵แปลว่าแพงนะครับ โอเคต่อไปนะครับเรามาดูยังมีคำศัพท์เหล่านี้นะครับ คำแรกเท่าไหร่อ่านว่ายังไงเท่าไหร่多少多少ทุกคนจำได้ไหม多แปลว่าอะไร多แปลว่า เยอะนะครับแล้วว่าแล้ว少แปลว่าอะไร少แปลว่าน้อยนะครับเยอะหรือว่าน้อยก็คือถามว่าเท่าไหร่นะครับ คำต่อไปเงินอ่านว่ายังไงเงินอ่านว่า钱ใช่ไหม钱แล้วเราสอบถามราคาราคาเท่าไหร่จะพูดยังไง多少钱ใช่ไหม多少钱แล้วโอเคคำต่อไปนะครับแพงอ่านว่า贵贵贵แปลว่าแพงนะครับแล้วต่อไปนะครับจริงๆเราว่าจังภาษาจีนเราอ่านว่า真真แพงจังพูดยังไง แพงจัง贵真หรือว่า珍贵เราต้องอ่านว่า珍贵นะครับไม่ใช่กุ้ยเจิน珍贵ต่อไปนะครับน่ารักอ่านว่า可爱ใช่ไหม可爱แปลว่าน่ารัก แล้วต่อไปนะครับหยวนเราอ่านว่ายังไง块ใช่ไหม一块两块三块หนึ่งหยวนสองหยวนสามหยวนนะครับ ต่อไปร้อยอ่านว่ายังไงร้อย อ่านว่า百100一百ใช่ไหม200พูดยังไง两百หรือว่า二百ก็ได้นะครับ两百หรือว่า二百ก็ได้ เอาแล้วต่อไป ไป คำศัพท์ต่อไป เงินหยวนอ่านว่า人民币ใช่ไหม人民币เอาต่อไปคำสุดท้ายนะครับเงินบาทอ่านว่า泰铢泰铢โอเคต่อไปนะครับเรามาดูบทที่7บทที่7ทุกคนอ่านตาม老师นะครับไม่ต้องเปิดหนังสือวันนี้เป็นวันเสาร์ทุกคนก็ ดูหน้าจออ่านตาม老师ก็ได้นะครับ บทที่7第七课第七课你妈妈有兄弟姐妹吗？你妈妈有兄弟姐妹吗？อีกรอบหนึ่งนะ你妈妈有兄弟姐妹吗โอเค你妈妈แปลว่าแม่เธอใช่ไหม有แปลว่ามีนะครับ兄弟姐妹แปลว่าอะไรทุกคน พี่น้อง พี่น้องต่อไปนะครับเรามาดูคำศัพท์ เรามาดูคำศัพท์นะครับ แม่อ่านว่ายังไง มาม่าถูกต้องนะครับพ่ออ่านว่า ป้าป่า แล้วต่อไปปู่อ่านว่า เย่เย่ เก่งมากลูกต่อไปย่าอ่านว่า ไหนไหน ต่อไปนะครับยายอ่านว่า ไหว้ผัวใช่ต่อไปนะครับตาอ่านว่า ไหว้กงนะครับ โอเคแล้วต่อไปเรามาดูพี่ชายน้องชายของแม่เราอ่านว่าเจ้าเจียว เจ้าเจียวทุกคนตอนนี้ จำได้นะครับพี่ชายกับน้องชายของแม่เป็นคำเดียวกันนะครับเจ้าเจียว แล้วต่อไปนะครับพี่สาวของพ่อหรือว่าน้องสาวของพ่อเราเรียกว่า กูกู 姑姑แล้วต่อไปนะครับพี่สาวของแม่หรือว่าน้องสาวของแม่เราเรียกว่าอาหยีอาหยีโอเคแล้วคำต่อไปนะครับน้องชายของพ่อเราเรียกว่า叔叔叔叔แล้วต่อไปพี่ชายของพ่อเราเรียกว่า伯伯伯伯โอเคจำได้ยังทุกคนแล้วต่อไปนะครับคำสุดท้าย兄弟姐妹兄弟姐妹ทุกคนจำได้ไหม兄แปลว่าพี่ชาย弟แปลว่า弟弟ใช่ไหม弟弟คือน้องชายแล้วก็姐姐姐พี่สาวต่อไป妹น้องสาว妹妹ใช่ไหมโอเคต่อไปนะครับเราเข้าสู่บทสนทนานะครับเรามาดูประโยคที่หนึ่ง这是你爷爷奶奶吗？这是你爷爷奶奶吗？แปลว่านี่คือคุณปู่คุณย่าของเธอไหม你爷爷奶奶แปลว่าปู่ย่าของเธอนะครับปู่ย่าของเธอต่อไปนะครับเขาตอบว่าประโยคที่สองเขาตอบว่า不不แปลว่าอะไรทุกคน不แปลว่าไม่นะครับไม่หรือว่าไม่ใช่ไม่ภาษาจีนคือ不不这是我外公这是我外公นี่คือคุณตาของฉันประโยคต่อไป这是我外婆这是我外婆นี่คือคุณยายของฉันนะครับ外婆คุณยาย外公คุณตานะครับแล้วต่อไปนะครับ你妈妈和你外婆很像老师อ่านช้าๆหน่อย你妈妈和你外婆很像你妈妈แปลว่าแม่เธอใช่ไหม和คำนี้和แปลว่าและและหรือว่ากับ你外婆แปลว่าคุณยายของเธอใช่ไหม很像ทุกคนจำได้ไหม很像แปลว่าอะไรเหมือนเหมือนหรือว่าดูเหมือนนะครับที่นี่หมายถึงหน้าตาเหมือนกันนะครับแล้วต่อไป你妈妈有兄弟姐妹吗？
你妈妈有兄弟姐妹吗แม่เธอมีพี่น้องไหมใช่ไหม兄弟姐妹พี่น้องนะครับโอเคประโยคต่อไปนะครับ有有แปลว่าอะไรทุกคน有有แปลว่ามีใช่ไหม他有一个弟弟他有一个弟弟แปลว่าเขามีน้องชายหนึ่งคนนะครับโอเคถูกต้องนะครับโอเคแล้วบทที่7เราก็ทบทวนเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปบทที่8นะครับบทที่8ทุกคนนะครับ第八课第八课他每天早上7点起床ทุกคนอ่านตาม老师นะ老师จะอ่านช้าๆหน่อย他每天早上7点起床老师อธิบายนะครับ他แปลว่าอะไรแปลว่าเขาใช่ไหม每天แปลว่าทุกวัน早上แปลว่าตอนไหน早上ตอนเช้านะครับ7点แปลว่า7โมงนะครับ起床แปลว่าตื่นนอนนะครับ起床ตื่นนอนโอเคนะครับต่อไปเรามาดูคำศัพท์คำแรกตอนเช้าอ่านว่า早上早上早แปลว่าเช้านะครับ早早早上ตอนเช้าต่อไปนะครับตอนสายอ่านว่า上午上午上午แล้วต่อไปตรงเที่ยงอ่านว่า中午中午中午โอเคต่อไปนะครับตอนบ่ายอ่านว่า下午下午โอเคแล้วกลางวันเราต้องอ่านว่ายังไงกลางวัน白天白天白天โอเคคำสุดท้ายนะครับไม่ใช่คำสุดท้ายคำสุดท้ายสำหรับหน้านี้นะครับกลางคืนอ่านว่ายังไง 晚上晚上โอเคต่อไปนะคะเรามาดู คำศัพท์ต่อไปตื่นนอนเมื่อกี้เราได้อ่านว่า ยังไง起床起床起床แปลว่าตื่นนอนนะครับ起床โอเคคำต่อไป กินข้าวเช้าอ่านว่า吃早饭吃早饭吃早饭ทุกคนกินข้าวเช้าหรือยัง吃早饭了吗吃早饭了吗กินข้าวเช้าหรือยังทุกคนจำได้ไหม吃แปลว่าอะไร吃แปลว่ากินใช่ไหม早แปลว่าอะไร早แปลว่าเช้านะครับ饭แปลว่าอะไร饭แปลว่าข้าวนะครับหรือว่าอาหารนะครับ โอเคต่อไปนะครับกินข้าวเที่ยงอ่านว่า吃午饭吃午饭คำว่า午ออกเสียงเหมือนตัวเลขห้าออกเสียงเหมือน五นะครับออกเสียงเหมือนกันแต่ว่าเขียนไม่เหมือนกันนะครับ吃午饭吃午饭กินข้าวเที่ยงนะครับต่อไปกินข้าวเย็นอ่านว่า吃晚饭吃晚饭กินข้าวเย็นนะครับ โอเคต่อไปนะครับ เข้าเรียนเราอ่านว่า上学上学上学แล้วคำต่อไปเลิกเรียนอ่านว่า放学放学放学คำต่อไปนะครับไปทำงานหรือว่าเข้างานนะครับอ่านว่า上班上班上班คำต่อไปนะครับเลิกงานอ่านว่า下班下班下班โอเคคำต่อไปนะครับเรียนหรือว่าเรียนรู้อ่านว่า学习学习学习โอเคเราเรียนเสร็จแล้วเรากลับบ้านต้องอาบน้ำใช่ไหมอาบน้ำอ่านว่า洗澡洗澡洗澡อาบน้ำเสร็จแล้วเราไปนอนใช่ไหมนอนหลับภาษาจีนอ่านว่า睡觉睡觉睡觉โอเคว่าคำศัพท์ค่อนข้างเยอะใช่ไหมต่อไปนะครับบทสนทนานะครับบทสนทนาค่อนข้างง่ายนะครับทุกคนโอเคประโยคที่หนึ่งนะครับ爷爷每天几点起床？爷爷每天几点起床？คุณปู่เป็นยังไง每天แปลว่าอะไรจำได้ไหม每天แปลว่าทุกวันนะครับทุกวัน几点แปลว่ากี่โมงนะฮะ几ก็คือแปลว่ากี่ใช่ไหม点แปลว่าโมงนะครับ起床แปลว่าตื่นนอนโอเคแล้วต่อไปนะครับประโยคที่สอง他每天早上7点起床。他每天早上7点起床。เขา他แปลว่าเขา每天ทุกวันใช่ไหม早上แปลว่า早上แปลว่าอะไรลูกตอนเช้านะครับแปลว่าตอนเช้า7点คือกี่โมง7โมงนะครับ起床起床แปลว่าตื่นนอนนะครับประโยคต่อไปนะ他每天早上都锻炼身体。他每天早上都锻炼身体。老师อธิบายก่อนนะครับ他แปลว่าเขาใช่ไหม每天แปลว่าทุกวัน早上ตอนเช้านะครับ都แปลว่าทั้งหมดนะครับ锻炼身体แปลว่าอะไรออกกำลังกายนะครับ锻炼ก็คือออกกำลังกาย身体แปลว่าร่างกายนะครับต่อไปนะครับต่อไป哥哥每天几点睡觉？
哥哥每天几点睡觉ทุกคนแปลว่าอะไรทุกคนบอก老师พี่ชายจะตื่นไปนอนปกตินอนกี่โมงใช่ไหม每天แปลว่าทุกวันใช่ไหม几点กี่โมง睡觉แปลว่านอนหลับนะครับโอเคต่อไปประโยคที่สอง他每天晚上11点睡觉。他每天晚上11点睡觉เขา每天ทุกวัน晚上กลางคืนนะครับ11点11点คือกี่โมง11โมงใช่ไหมกลางคืน11โมงภาษาไทยเราเรียกว่า5ทุ่มใช่ไหมหรือว่าใช่5ทุ่มนะครับเขาจะไปนอน5ทุ่ม睡觉แปลว่านอนนะครับประโยคต่อไป他每天都玩电脑游戏他เขา每天ทุกวัน都ทั้งหมด玩แปลว่าอะไร玩玩แปลว่าเล่นนะครับ玩แปลว่าเล่น电脑游戏电脑游戏เกมคอมพิวเตอร์นะครับ电脑แปลว่าคอมพิวเตอร์แล้วก็游戏แปลว่าเกมนะครับโอเคนะครับทุกวันวันนี้เราก็เรียนแค่นี้นะครับ同学们再见拜拜。